จากคำจำนั้นอีสานแดนดินทิ้นที่ราบสูงคุณเขายัางยู่ไรนาหนรือกไพรน้องคายอุดรคอนแก่นคุณงามน้ำใจเมืองเลยมีใช่ว่ากไกล อยู่ใกล้น้องบัวลำพูจากคำจำนานบึงการสะกคนคนสวยนามนงามแท้แม่ยอดพระทูนะครพนมมุกดาหารชมตรู แพร่ผ้าไหมพรังปรูอยู่ที่กาฬสินธุยยาโสอทออำนาจ,จเจริญอุบอลสีสะเกตเลิศลอนดอกลำดวนใกล้เมืองสุรินทร์ มหาสารครามบุรีรัม้อยเอ็ดชมชินลองไปเที่ยวทิน่นนครราชสีมาจากคำจำนั่นอีสานแดนดิน ทิ้นที่ราบสูงคุณเขา,ย,ายังยุงรื่นรมนักหน้าท่องเทียวไทยให้เปลือยเปลิอนชีวากระเจียวดอกมไม้าชายป่าโซพาเมืองชายยพู้